สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ ในวันที่ 3 จันทร์ที่ 3 2 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของเจ๊ตาเองเนาะค่ะ แนวทางของเจ๊ตาเอง เอามาวางวันที่ 3 เนาะค่ะ มีไผได้ไผหมานนำเจ๊ตาบ่น้อ 31 ที่ผ่านมาเนาะ ไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ วันที่ 31 ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง ของเจ๊ตา เข้าไปเต็มๆ เนาะค่ะ วิ่ง 74 เข้าตัวเบิ้ล 77 นำเนาะ 42 ค่ะ แบบบ่ต้องกลับเนาะ ของเจ๊ตา มีไผได้บ่น้อนำเจ๊ตา มีไผติดตาม เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตัวใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ใจเบิ่งประวัติก่อน ดูประวัติของเจ๊ตาก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเจ๊ตาจะเฮ็ดประวัติ 1 เดือนเนาะ เดือนมกรา เริ่มต้นเดือนมกราค่ะ ประวัติของเจ๊ ที่เจ๊สมัยเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ วันที่ 3 ที่ 6 ที่ 8 ที่ 10 ที่ 13 เนาะ ที่ 15 ที่ 17 เนาะค่ะ นี่ก็มาเบิ่ง จนถึงวันที่ 31 สิ้นเดือนของมกราคม เข้าไปเก้างวดเด้อค่ะ เจ๊ตา 1 เดือนเนาะ ของแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ 1 เดือนของมกรา แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่วันที่ 3 กุมภาเนาะค่ะ อันนี้คือประวัติเดือนหนึ่งของเจ๊ตาเนาะค่ะ ของเจ๊ตา นี่คือประวัติเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเจ๊กันค่ะพี่น้อง เป็นวันที่ 3 วันที่ 3 ลาวพัฒนา วิ่งรูดเจ๊ตา ให้ 9 กับ 1 ค่ะ 9 กับ 1 เนาะ 9 กับ 1 สองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ ให้น้อยๆ เจ๊ บ่ให้หลาย สองตัวสี่หาง 93 92 19 18 ค่ะ เบิ้ลก็ 99 กับ 11 เนาะ สามโตกะ 193 192 119 ค่ะ มีสามหาง เน้นเจาะกะ 193 เนาะค่ะ เน้นเจาะของเจ๊ตาจะมี 93 กับ 19 ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมติดตามในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ ตามกันต่อค่ะพี่น้อง ในวันที่ 3 เนาะ 3 กุมภา เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง รัฐบาลลาวเนาะค่ะ ลาวพัฒนา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยคันเลขหลุดเลขบ่เข้าเนาะ แนวทาง เอามาวางแนวทาง ก็ขออภัย ถ้าบ่เข้าบ่ดังบ่ปังเนาะพี่น้อง มาเบิ่งของเลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ อันยังบ่ทันได้มีประวัติอันหลายมาให้เบิ่งดอกค่ะนี่ ของเลขล็อกอุดรเพิ่นเอามาวางใหม่เนาะพี่น้อง เป็นเซียนใหม่เนาะ เป็นคนใหม่อยู่ เดี๋ยวเจ๊ตาจะเฮ็ดประวัติมาให้เบิ่ง ของเลขล็อกอุดรเพิ่นให้ตัวใหม่มาแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ คันบ่มีแนวทางทางช่องกะเกิดขึ้นบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ ประมาณนั้น เจ๊ตาก็หาแนวทางมาวาง ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ได้ติดตาม ได้ลุ้นเนาะค่ะ ถ้าเพื่อโชคหมานเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ เอามาเบิ่งโตวิ่งรูดลาวพัฒนาของเพิ่นค่ะ 2 กับ 0 สองตัวหกหาง 29 28 20 90 08 เอ๊ะ 09 09 08 03 เบิ้ลกะ 22 กับ 00 ค่ะ สามตัวสี่หาง 209 208 203 220 3 กุมภาค่ะ ตามกันต่อไปใหม่มื้อใหม่เนาะ วันจันทร์ที่ 3 เนาะค่ะ รุ่น 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา กะเบิ่งกันไปเนาะค่ะ พิจารณาไป ถ้าชอบแนวทางของเพิ่นกะจัดแคปหน้าจอเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งแนวทางของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามากดติดตาม มากดไลค์ มากดแชร์ให้เจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอามาไปเบิ่งกันค่ะ บาดนี้ของ ช.ชัยชาญ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่น ช.ชัยชาญ 31 ก็หลุดเด้อค่ะ ช.ชัยชาญ เลขเพิ่นหลุดไปเนาะ เลขหลุด อันนี้ตัวใหม่วันที่ 3 เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ แต่เจ๊ตาก็จะมีประวัติให้เบิ่งอยู่ค่ะ ของ ช.ชัยชาญ 1 เดือนเนาะ 1 เดือน 1 เดือน เดือนมกราเนาะค่ะ มกรานี่ ช.ชัยชาญเนาะ ประวัติของเพิ่นพี่น้อง เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 มกราเนาะ ช.ชัยชาญ 3 6 8 10 13 เนาะค่ะ ก็บ่หลุดค่ะนี่ สี่งวดนี่ มานี่หลุดค่ะ หลุดวันที่ 15 17 เข้าตัววิ่ง 9 20 เข้า 6 8 เนาะ วิ่งรูด 22 หลุด 24 วิ่ง 2 เนาะค่ะ ของ ช.ชัยชาญเนาะ หลุดสี่งวดพี่น้อง เอาไปใหม่เนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า สรุปแล้ว เดือนนี้ ช.ชัยชาญ เดือนมกรา ช.ชัยชาญเข้าไป เข้าไปประมาณ เข้าแปดงวดเด้อค่ะพี่น้อง เข้าไปแปดงวด ช.ชัยชาญ เดือนมกรา มกรา 2568 เนาะค่ะ เอาตัวใหม่เพิ่นได้มาแล้วค่ะพี่น้อง ตามใหม่ไปใหม่เนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด ช.ชัยชาญให้ 5 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 54 53 52 23 21 20 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 22 สามตัวสี่หาง 523 521 520 552 เนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเพิ่นก็จะมี 23 20 20 แล้วก็ 52 เนาะค่ะ เน้นเจาะสามตัว 523 แล้วก็ 552 ค่ะ วิ่งรูดก็อย่าลืมนะพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เจ๊ตาจะเอามาใส่กันเบิ่ง เบิ่งใส่กันกับของเจ๊ตาอีกนี่เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง คันแคปก็ได้สองคนเนาะ ถ้าเข้าตาถ้าชอบเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ก็จะมีของล็อกอุดรเนาะค่ะ ก็เบิ่งของล็อกอุดรใส่กันกับของเจ๊ตาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะ เอาไว้ลุ้นกันวันที่ 3 กุมภาเนาะค่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งใส่กัน มีเข้ามีอันคือกันบ่เนาะ แนวทาง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจ ขอให้พี่น้องโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยเนาะค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ